สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมูนแล้วนี่เราก็มาต่อกันครับกับคอมิกเรื่อง The Walking Dead เล่มที่ 17 เล่มนี้จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆน้องๆไปรับชมรับฟังกันได้เลยแต่เดี๋ยวก่อน ตอนที่ 81 แม็กกี้ตื่นขึ้นมาเห็นว่าเกลนน่ะยังไม่นอนก็เลยถามว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นเขาเลยบอกว่าเขาเป็นห่วงแอนเดรียที่อยู่บนหอคอยจริงอยู่ว่าริกเนี่ยบอกว่าเธอจะปลอดภัยถ้าอยู่ที่นั่นแต่ว่าต่อไปจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นพอได้ฟังอย่างนั้นแม็กกี้เนี่ยก็พยายามจะปลอบใจเขาเมื่อเขาเริ่มรู้สึกดีขึ้นเขาก็บอกให้เธอน่ะนอนได้แล้วอีด้านมอร์แกนก็แต่พูดเรื่องความรู้สึกผิดสำหรับเรื่องที่ทำลงไปและนั่นก็ทำให้มิเชลน่ะเริ่มไม่พอใจเธอบอกเขาว่าเขาน่ะไม่ใช่คนเดียวที่สูญเสียคนที่รักไปเธอเองก็เป็นคนคนนั้นเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เขากลับทำเหมือนเขาน่ะเป็นคนที่เสียใจคนเดียวนั่นก็ทำให้เธอคิดว่าเขาน่ะเป็นคนที่เห็นแก่ตัวที่สุดว่าแล้วเนี่ยก็เดินออกจากห้องไปเพื่อจะสงบสติอารมณ์ในขณะเดียวกันเจคก็บอกกับริกว่าสิ่งที่เธอทำน่ะมันผิดเพราะพีทน่ะเพิ่งตายไปแต่ว่าเธอกลับมี something กับริกได้อีกอย่างเธอก็กลัวว่ารอนน่ะจะรู้จนรับไม่ได้ริกเนี่ยก็เลยบอกว่ารอนน่ะหลับอยู่คงไม่ได้ยินสิ่งที่มันเกิดขึ้นและสิ่งที่มันเกิดขึ้นในวันนี้มันไม่ใช่ความผิดของเธอเพียงคนเดียวจากนั้นเขาก็แต่งตัวเพื่อออกลาดตระเวนในคืนนี้แต่ก็ยังเป็นห่วงเธอพอสมควรเธอเนี่ยก็เลยบอกว่าเธอสบายดีและก็สามารถดูแลตัวเองได้และก่อนจะออกจากบ้านเขาก็มองไปที่โทรศัพท์แล้วก็พูดว่าลอเร่ไม่มีอยู่จริงแล้วในตอนนี้หลังจากที่ริกออกจากบ้านฟอนเนี่ยก็วิ่งเข้ามาหาพอดีจากนั้นเนี่ยก็รีบพาเขาไปที่กำแพงและสิ่งที่เห็นก็คือกำแพงเนี่ยใกล้จะล้มลงมาแล้วฟอนเนี่ยก็เลยบอกว่าเขาไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นเพราะว่าตอนที่ก่อสร้างเนี่ยก็ตรวจเช็คดีแล้วริกได้ฟังอย่างนั้นเนี่ยก็เลยบอกให้ปล่อยเรื่องนี้ไปก่อนเพราะสิ่งที่สำคัญตอนนี้ก็คือป้องกันไม่ให้มันพังลงมาเขาก็เลยสั่งให้นำรถกระบะมาดันกำแพงเอาไว้เพื่อจะไม่ให้มันพังลงมาซึ่งระหว่างนั้นเกลนเนี่ยก็บอกกับริกว่าเขานั้นเป็นห่วงแอนเดรียที่อยู่ด้านบนหอคอยคนเดียวนั่นก็เพราะว่าเธอเนี่ยไม่ได้กินอะไรมาทั้งคืนแล้วดังนั้นเขานั้นคิดว่าจะไปส่งเสบียงให้กับเธอหน่อยพร้อมกับแดนและก็อยากจะให้ริกช่วยดึง walker พวกนั้นน่ะเพื่อจะเปิดทางให้กับเขาหน่อยแต่ว่าเขาก็ไม่รู้ว่ามันน่ะจะได้ผลแค่ไหนพอได้ฟังอย่างนั้นน่ะริกก็รับปากเพราะเห็นว่ามันน่ะคือเรื่องสำคัญเกลนเนี่ยก็ยังคงถามอีกว่าทำไมเขาน่ะถึงไม่ได้มาที่บ้านของเขาเมื่อคืนริกเนี่ยก็เลยบอกว่าเจสและก็รอนน่ะไปที่บ้านของเขาเขาก็เลยฝากเขาไว้กับทั้งสองคนนั้นพอได้ยินอย่างนั้นเกลนก็กังวลขึ้นมาเพราะเขารู้ดีว่าเจสเนี่ยก็คือเมียของพีทเขาเนี่ยก็เลยถามริกไปว่าทำไมกล้าปล่อยให้เขาเนี่ยอยู่กับคนที่ริกฆ่าสามีไปริกเนี่ยก็เลยบอกว่าเขารู้จักเธอดีพอริกยืนยันแบบนั้นเนี่ยเกลนก็ไม่ได้พูดอะไรต่อและก็ในตอนนั้นเองสเปนเซอร์เนี่ยก็เดินเข้ามาพร้อมกับเชือกในมือริกเนี่ยก็เลยถามไปว่าเขาจะไปที่ไหนซึ่งเขาก็บอกว่าด้วยความเป็นห่วงที่เขาน่ะมีต่อแอนเดรียมันทำให้เขาต้องหาทางออกจากกำแพงเพื่อจะไปส่งอาหารให้เธอพอได้ยินอย่างนั้นริกกับเกลนเนี่ยก็หันมามองหน้ากันทันทีในช่วงเช้าของวันนั้นริกเกลน แดนและก็สเปนเซอร์ก็ไปที่คลังอาวุธเพื่อนำสิ่งของที่จำเป็นไปด้วย ระหว่างนั้นก็วางแผนในการจะใช้เชือกโยนอาหารจากอาคารไปยังหอคอยที่แอนเดรียอยู่ จากนั้นก็ขึ้นไปบนหลังคาบ้านเพื่อโยงเชือก เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วพวกเขาก็ไปข้างล่างเพื่อรำลาบุคคลสำคัญ แน่นอนว่าแม็กกี้และก็โซเฟียเนี่ยก็ร้องไห้ในตอนที่กอดเกลน แต่ว่าเขาก็ให้ความมั่นใจว่าเขาต้องกลับมาได้แน่นอน ส่วนสเปนเซอร์เนี่ยก็ฝากริกไปบอกพ่อว่าเขาจะไปข้างนอกและจะรีบกลับมา ซึ่งริกเนี่ยก็รับปาก จากนั้นก็หันไปถามเกลนว่าเมื่อออกไปจากกำแพงได้แล้วจะทำยังไงต่อ แต่เกลนเนี่ยกลับบอกว่าเขายังไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลย ซึ่งเขาเนี่ยก็รู้ว่าริกต้องเป็นกังวล แต่ว่าเขาก็มั่นใจว่าแอนเดรีย แดนและก็สเปนเซอร์น่ะฉลาดพอที่จะกลับมาในหมู่บ้านได้ หลังจากนั้นพวกเขาก็เริ่มทำภารกิจ โดยแดนและก็เกลนเป็น2คนแรกในการไต่เชือกข้ามฝั่ง แต่เพราะว่าน้ำหนักที่มากเกินไป ก็ทำให้เชือกหย่อนลงเรื่อยๆ จนวอลเกอร์ที่อยู่ด้านล่างเกือบจับพวกเขาได้ แดนก็เลยเสนอให้ข้ามไปทีละคน แต่เกลนกลับบอกว่าพวกเขาไม่มีเวลามากพอสำหรับทำแบบนั้น พวกเขาเนี่ยก็เลยไต่เชือกไป และไม่นานแดนก็ขึ้นไปยืนบนที่มั่นได้ แต่เกลนกลับเจอวิกฤตเมื่อกระเป๋าของเขาถูกวอลเกอร์ตัวหนึ่งจับไว้ถึงจะเป็นอย่างนั้นเขาก็พยายามไต่เชือกต่อไป โดยที่ไม่ได้มีแดนเนี่ยคอยให้การช่วยเหลือ และสุดท้ายเขาก็ไปถึงจุดหมายได้ จากนั้นก็ถึงตาของสเปนเซอร์ แต่ว่าในตอนที่เขาไต่ไปเพียงเล็กน้อย เชือกที่โยงก็ขาดออก และเพราะอย่างนั้นก็ทำให้เขาตกไปข้างล่าง เกลนและก็แดนก็บอกให้เขาจับเชือกไว้ จากนั้นก็ช่วยกันออกแรงดึง แต่มันก็ยังไม่มากพอที่จะสามารถดึงเขาขึ้นมาได้ ในขณะที่ทุกอย่างกำลังแย่ลง ก็ได้มีเสียงของแอนเดรียดังขึ้นมาว่าให้ออกแรงดึงต่อไป ซึ่งเธอเองก็เข้ามาช่วยเช่นกัน และไม่นานจากนั้นก็ช่วยสเปนเซอร์ได้ แอนเดรียก็กล่าวชมทุกคนที่สามารถข้ามมาช่วยเธอได้ จากนั้นก็ถามต่อว่าแผนต่อไปคืออะไร ทางฝั่งของโทบินและก็ฮอลลี่ก็ทำหน้าที่เฝ้ากำแพงที่มันใกล้จะพังลงมา ซึ่งพอเวลาผ่านไปกำแพงน่ะก็เริ่มจะเอียงมากขึ้นเรื่อยๆ และก็ในตอนนั้นมันก็พังลงมา เห็นอย่างนั้นเขาก็เลยบอกให้เธอเนี่ยรีบไปบอกเรื่องนี้คนอื่นได้รู้ ส่วนเขาจะป้องกันเอาไว้ก่อน เธอเนี่ยก็เลยรีบกลับไปที่หมู่บ้าน และก็เห็นริกเนี่ยกำลังยืนคุยกับเจสอยู่ เมื่อริกได้รู้เรื่องที่เกิดขึ้นเขาก็บอกให้เจสพาเด็กๆเข้าไปที่บ้าน และก็ล็อกประตูให้แน่นหนา ก่อนจะหันไปบอกฮอลลี่ตามคนอื่นมาด้วย จากนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็แยกไปคนละทาง ริกมาถึงกำแพงก็เห็นว่าโทบินถูกฉีกเป็นชิ้นๆไปแล้ว เขาพยายามจะเข้าไปด้านพวกวอลเกอร์ที่เหลือ และไม่นานมอร์แกนก็ตามมา เขาเนี่ยก็เลยถามหามิเชล แต่มอร์แกนเนี่ยกลับบอกว่าไม่รู้ว่าเธอไปอยู่ที่ไหน ซึ่งตอนนี้ฮอลลี่เนี่ยกำลังตามไปหาทำให้พวกเขาต้องช่วยกันอยู่2คน แต่ว่าในตอนนั้นมอร์แกนก็กลับพลาดโดนกัดเข้าที่แขน เห็นอย่างนั้นริกเนี่ยก็บอกให้เขาสู้ต่อไปอย่ายอมแพ้ เพราะยังมีทางรักษาได้อยู่ แต่ดูเหมือนกับว่าเขาจะไม่ได้มีใจสู้อีกแล้ว ตอนที่ 82 ริกพยายามจะลากมอร์แกนมาจากฝูงวอลเกอร์ ระหว่างนั้นเขาก็แต่บอกว่ายังไม่อยากตาย ริกเนี่ยก็เลยบอกให้เขาลุกเดินเพื่อมีชีวิตอยู่ต่อไป และก็ในตอนนั้นเองมิเชลเนี่ยก็มาถึง ริกก็เลยบอกให้เธอตัดแขนมอร์แกนออกเพื่อช่วยชีวิตเขา และเธอเนี่ยก็ไม่ลังเล จากนั้นเธอก็บอกให้ริกเนี่ยพามอร์แกนออกไป ส่วนเธอจะรับมือกับพวกวอลเกอร์ แต่ว่าระหว่างกำลังจะเดินออกไป ก็ได้มีวอลเกอร์มาขวางเอาไว้ ในขณะที่กำลังหาทางออก ฟอร์ดและคนอื่นเนี่ยก็มาจัดการให้พอดี เขาก็เลยสามารถพามอร์แกนออกไปได้ แต่เพราะว่ามอร์แกนเนี่ยเสียเลือดมากเกินไป เขาก็เลยไม่สามารถจะพาไปถึงบ้านของคลอยได้ก็เลยบอกให้มิเชลไปตามคลอยที่บ้านมาให้หน่อยส่วนเขาจะพามอร์แกนไปที่บ้านอีกด้านหนึ่งเกลนก็เห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านแต่พวกเขากลับไม่สามารถทำอะไรได้นั่นก็ทำให้เกลนเริ่มคิดว่ายังไงพวกเขาทุกคนก็ต้องตายกันหมดมันคือครั้งแรกที่เขารู้สึกแบบนี้และมันก็ทำให้เขากลัวอย่างมากซึ่งเขาก็รู้ดีว่าไม่ควรจะพูดในสถานการณ์แบบนี้แต่ว่าเขาก็ทนไม่ได้ฟอร์ดและก็ชาวบ้านก็ช่วยกันจัดการ walker ที่มันทะลักเข้ามาจนแทบไม่หยุดและเพราะว่าพวกมันมีมากเกินไปเขาก็เลยสะบัดออกมาแทบตลอดเวลาจนชิต้าต้องบอกให้เขาใจเย็นลงก่อนและก็ตั้งใจในการทำหน้าที่ต่อไปแม้จะได้ยินอย่างนั้นแต่ว่าเขาก็รู้สึกว่ามันมีมากเกินไปทางฝั่งมอร์แกนก็ได้รับการรักษาเรียบร้อยซึ่งคลอยก็บอกว่าตอนนี้ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงแต่ก็ต้องคอยดูอีกทีว่าการตัดแขนในครั้งนี้จะได้ผลหรือว่าจะสายเกินไปจากนั้นคลอยและก็ริกเนี่ยก็ออกจากห้องไปโดยที่มีคาวน่ะคอยถามว่ามอร์แกนน่ะปลอดภัยใช่ไหมริกเนี่ยก็เลยบอกตามตรงว่าตอนนี้ยังไม่รู้แน่ชัดจากนั้นคลอยน่ะก็คอยริกไปส่งเธอที่บ้านเพราะถ้ามีใครเป็นอะไรพวกเขาก็จะไปที่บ้านของเธอซึ่งริกเนี่ยก็เห็นด้วยเรื่องนั้นแต่ก็ยังไม่ทันได้ออกไปแม็กกี้เนี่ยอุ้มโซเฟียเข้ามาในบ้านพร้อมกับบอกให้ทุกคนเนี่ยกลับเข้าไปข้างในบ้านแล้วก็ปิดไฟสนิทจากนั้นก็ให้ถอยห่างจากหน้าต่างริกเนี่ยก็เลยถามว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นซึ่งเธอเนี่ยก็บอกให้เขาน่ะมองไปนอกหน้าต่างและสิ่งที่เห็นก็คือ walker กำลังเดินเตร่อยู่ในหมู่บ้านทางฝั่งของฟอนเนี่ยกำลังต่อสู้กับ walker อยู่แบบนั้นแต่พอเห็นว่าไม่สามารถจะต้านพวกมันได้ก็เลยสั่งให้ทุกคนกลับไปที่บ้านของตัวเองจากนั้นก็เริ่มตามหาชีต้าและก็ฮอลลี่ไม่นานชีต้าก็เข้ามาหาเขาพร้อมกับบอกว่าให้รีบกลับแต่ว่าเขาก็ถามว่าฮอลลี่อยู่ไหนซึ่งเธอเนี่ยก็บอกว่าไม่รู้แต่ว่าเขาเนี่ยก็ยังคงตามหาอยู่แบบนั้นจนเธอเนี่ยเริ่มคิดว่ามีบางอย่างแปลกๆกลุ่มของริกเนี่ยก็ยังคงรวมตัวกันในบ้านโดยทำได้เพียงแค่ภาวนาให้พวก walker นั้นน่ะไม่เข้ามาในบ้านที่มีการปิดไฟอยู่แบบนี้ระหว่างนั้นคลอยเนี่ยก็บอกว่าเธออยากกลับบ้านแต่มันก็เป็นไปได้ยากส่วนทางฝั่งมิเชลเนี่ยก็ถามว่าคาวอยู่ไหนริกเนี่ยก็เลยบอกว่าเขาทำหน้าที่ในการเฝ้ามอร์แกนอยู่เธอเนี่ยก็ถามอีกว่าหมายความว่าไงในขณะเดียวกันมอร์แกนเนี่ยก็ตื่นขึ้นมาเห็นว่าเขาน่ะกำลังเล็งปืนมาทางเขาเขาเนี่ยก็เลยถามว่าเขากำลังจะมาจบชีวิตของเขาใช่ไหมถ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นเขาเนี่ยก็ทำได้เพียงแค่ขอโทษและก็บอกว่าเขาสามารถทำหน้าที่นี้ได้เพราะเขาน่ะโตแล้วจากนั้นมอร์แกนเนี่ยก็บอกว่าเขารู้ว่าเขาน่ะเป็นคนฆ่าบิลลี่ซึ่งเขาเนี่ยก็ตอบกลับไปว่าเขารู้นานแล้วว่ามอร์แกนน่ะรู้ทุกคนในหมู่บ้านต่างก็พากันหนีตายตามๆกันทางฝั่งของดักลาสที่เห็นภาพอย่างนั้นก็ทำได้เพียงแค่ร้องไห้พร้อมกับถามกับเรจิน่าว่าเขาควรทำยังไงต่อไปชาวบ้านหลายคนตรงไปที่โบสถ์เพื่อจะฝากชีวิตไว้ในขณะที่ทุกคนกำลังเคาะประตูเพื่อขอให้เกเบียเปิดประตูให้หน่อยแต่ว่าเขากลับเอาแต่หลบซ่อนและก็ร้องไห้อยู่ด้านในแต่ว่าสุดท้ายเขาก็ยอมเปิดให้รีกเนี่ยก็ตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่และก็เห็นว่าเจ๊น่ะนอนอยู่บนตัวเขาเขาเนี่ยก็เลยถามว่าเขาน่ะอยู่ไหนเธอเนี่ยก็เลยบอกว่าตอนนี้เขาน่ะเฝ้ามอร์แกนอยู่กับมิเชลส่วนคนอื่นเนี่ยก็แยกไปตามแต่ละห้องดังนั้นเธอเนี่ยก็เลยจะให้เขานอนต่อเพราะยังไงก็ไม่มีใครเนี่ยเข้ามาเห็นอยู่ดีเขาเนี่ยก็เลยยิ้มออกมาพร้อมกับบอกว่าดีใจที่เธออยู่ที่นี่ในขณะเดียวกันเขาเนี่ยก็คอยถามอาการของมอร์แกนจากมิเชลบ่อยๆซึ่งเธอเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้มอร์แกนน่ะไข้ขึ้นสูงก็เลยไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไปมอร์แกนเนี่ยก็เลยบอกว่าถ้าเขาจะตายก็ปล่อยเขาตายไป ซึ่งนั่นก็ทำให้เธอไม่พอใจอย่างมากเพราะว่าในตอนที่ทุกคนเนี่ยกำลังพยายามช่วยเขาแต่ว่าเขากลับถอดใจเขาเนี่ยก็เลยขอโทษออกมาก่อนจะขอคุยกับเขาเป็นการส่วนตัวซึ่งเธอเนี่ยก็ไม่ทำอะไรมากมายและก็แยกตัวออกไปจากนั้นเขาบอกว่าเขาเห็นสิ่งที่เขาทำและก็รู้ว่ามันจะส่งผลยังไงบ้างเพราะที่ผ่านมาเขาเห็นตลอดว่าเขาตื่นขึ้นมาร้องไห้ตอนกลางคืนแต่ว่าเขาเนี่ยก็เห็นว่าเขาเป็นคนที่น่าทึ่งและก็กล้าหาญขนาดไหนเพราะว่าในตอนที่ทุกคนเนี่ยกำลังลำบากแต่ว่าเขาเนี่ยกลับตัดสินใจฆ่าเด็กคนหนึ่งเพื่อให้ทุกคนสบายใจและมันก็เป็นสิ่งที่คนอื่นไม่อยากทำเขารู้ดีว่าเขาเป็นเด็กดีและเขาก็อยากจะให้เขาเก็บความดีแบบนี้ตลอดไปเขายังคงพูดอีกหลายอย่างแต่กลับได้เป็นชื่อของแดเนียลลูกชายตัวเองซึ่งพอได้ยินอย่างนั้นเขาเนี่ยก็บอกไปว่าเขาไม่ใช่แดเนียลและแดเนียลเนี่ยก็ตายไปแล้วอีกด้านหนึ่งแอนเดรียเนี่ยกำลังวางแผนกับสเปนเซอร์ว่าเขาจะไปข้างในหมู่บ้านได้ยังไงแต่ว่าเขาเนี่ยกลับบอกว่าให้ปล่อยคนพวกนั้นไปซึ่งเธอเองเนี่ยก็บอกว่าไม่สามารถทำอย่างนั้นได้เพราะยังไงเกลนเนี่ยก็อยากกลับไปหาแม็กกี้และก็โซเฟียเขาเนี่ยก็เลยบอกอีกว่าเขาไม่ได้หมายถึงทุกคนแต่หมายถึงแค่เธอกับเขาพอได้ยินอย่างนั้นเธอเนี่ยก็ชกหน้าเขาทันทีพร้อมกับบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับเขาจบลงตรงนี้ซึ่งเสียงโวยก็ทำให้เกลนและก็แดนตื่นขึ้นมาในหมู่บ้านก็เริ่มมี walker มากขึ้นซึ่งพอเป็นอย่างนั้นพวกเขาเนี่ยก็เริ่มเข้าประตูบ้านต่างๆและเพราะอย่างนั้นริกเนี่ยก็เลยเห็นว่าไม่ควรอยู่นี่ต่อไปแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะพาทุกคนออกไปได้และเพื่อความปลอดภัยการออกไปเป็นกลุ่มๆน่าจะดีกว่าเมื่อได้ยินอย่างนั้นเจ๊เนี่ยก็เลยบอกว่าเขาไม่สามารถจะทิ้งทุกคนในหมู่บ้านได้เพราะว่าในนั้นมีเด็กอยู่มากมายถึงแม้ว่าเธอจะพูดอย่างนั้นแต่ว่าเขาเนี่ยก็บอกว่าเขารู้มันเป็นเรื่องที่เลวร้ายแต่มันก็เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะสามารถช่วยทุกคนได้อีกอย่างหนึ่งถึงยังไงคนพวกนั้นก็ไม่ใช่ลูกของเขาหรือว่าคนในกลุ่มนี้ตอนที่ 83 ริกเนี่ยก็บอกอีกว่าเขาไม่ได้ต้องการจะพูดโหดร้ายแบบนี้แต่ถึงยังไงเขาเนี่ยก็เลิกผู้คนของเขาเจ๊เนี่ยก็เลยถามอีกว่าถ้าออกไปแล้วมันจะเป็นยังไงต่อเขาเนี่ยก็เลยบอกว่าเขาต้องหาวิธีช่วยทุกคนอยู่ดีว่าแล้วเนี่ยก็เดินออกไปค้นสัมภาระและก็เสบียงอาหารเพื่อเดินทางในขณะเดียวกันมิเชลเนี่ยก็ได้เข้าไปหามอร์แกนเพื่อจะขอโทษสำหรับเรื่องที่เธอน่ะพูดจารุนแรงใส่เขาแต่ว่าเธอกลับพบว่าเขาไม่ได้ตอบโต้อะไรกลับมาเลยหลังจากที่ริกเตรียมตัวเสร็จแม็กกี้ก็เข้าไปบอกเขาว่าเธอและก็โซเฟียน่ะจะอยู่นี่นั่นก็เพราะว่าเธอกับโซเฟียเนี่ยไม่ใช่คนที่จะออกเดินทางได้เร็วและต่อให้เป็นอย่างนั้นโซเฟียเนี่ยก็ทำไม่ได้อยู่ดีดังนั้นเธอจะอยู่ที่นี่ต่อไปพอได้ยินอย่างนั้นเขาเนี่ยก็บอกว่าบางทีการอยู่ที่นี่เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องดีสำหรับเธอและก็ในตอนนั้นเองก็มี walker ตัวหนึ่งเดินเข้ามาใกล้ประตูเขาก็เลยเปิดประตูก่อนจะคว้ามันเข้ามาในบ้านจากนั้นก็บอกให้เธอพาโซเฟียน่ะเข้าไปในบ้านและก็ไม่ต้องกังวลอะไรเพราะว่าเขาเคยทำอย่างนี้มาก่อนอีกด้านหนึ่งคนในหมู่บ้านเนี่ยกำลังอยู่อย่างหวาดกลัวเพราะว่าจำนวน walker ที่มันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆและเพราะอย่างนั้นดักลาสเนี่ยก็เลยคิดว่าจะฆ่าตัวตายส่วนทางฝ่ายแอนเดรียเนี่ยก็วางแผนสำหรับการกลับเข้าไปในหมู่บ้านโดยบอกว่าเธอจะออกไปกับสเปนเซอร์บนทางสายหลักส่วนเกลนและก็แดนต้องไปอีกทางหนึ่งเพื่อจัดการ walker และก็จะไปเจอกันอีก6ช่วงตึกหลังจากนี้ทางฝั่งของคลอยเนี่ยก็เห็นริกกำลังหั่น walker เป็นชิ้นๆก็เลยถามว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นเขาเนี่ยก็เลยบอกว่าการใช้ร่างกายของ walker ทาไปที่ตัวนั้นจะทำให้พวกมันไม่เข้ามาใกล้ในช่วงขณะหนึ่งและเขาจะใช้มันเพื่อออกไปจากนี่และก็ในตอนนั้นเองมิเชลเนี่ยก็เลยมาพร้อมกับบอกว่ามอร์แกนตายแล้วจากนั้นก็ถามริกว่าให้ช่วยอะไรไหม หลังจากริกเตรียมทุกอย่างเสร็จเขาเนี่ยก็เรียกทุกคนออกไปพร้อมกับอธิบายสิ่งที่เขาจะทำต่อจากนี้แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นแม็กกี้เนี่ยก็ยังยืนยันว่าจะอยู่นี่ต่อส่วนคลอยเนี่ยก็บอกว่าจะกลับไปที่บ้านโดยที่จะไม่ใส่ชุดคลุมวอลเกอร์แบบนั้นมิเชลเนี่ยก็บอกว่าเธอสามารถทำให้ได้เมื่อถึงเวลาเดินทางเขาเนี่ยก็ไปกอดโซเฟียเพื่อจะบอกว่าพวกเขาต้องจากกันแล้วจากนั้นมิเชลเนี่ยก็เดินนำออกจากบ้านซึ่งในตอนแรกมันก็ได้ผลไม่มีวอลเกอร์ตัวไหนสนใจพวกเขาเลยจนกระทั่งไปส่งคลอยถึงที่บ้านแต่เมื่อไปถึงจุดที่วอลเกอร์มากขึ้นเรื่อยๆรอนเนี่ยก็ฉี่ราดออกมาเพราะว่าเขาเนี่ยกลัวและก็ยังพูดออกมาตลอดจนริกเนี่ยต้องบอกให้เงียบเพราะมันเป็นการดึงดูดความสนใจของพวกมันแต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่ยอมหยุดจนสุดท้ายก็ถูกกัดเข้าที่คอเจสเห็นแบบนั้นเนี่ยก็พยายามจะดึงเขาออกมาแต่มันก็ไม่ได้ผลริกเนี่ยก็เลยบอกให้เธอทิ้งเขาไว้แต่ว่าเธอเนี่ยก็บอกว่าเธอทำอย่างนั้นไม่ได้และก็ในตอนนั้นเองเธอเนี่ยก็ถูกกัดเข้าอีกคนหนึ่งแต่ว่าเธอเนี่ยกลับจับมือของเขาไว้แน่นพร้อมกับขอร้องริกและก็เขาว่าอย่าทิ้งเธอไปแต่ว่าเขาเนี่ยก็พยายามสะบัดมือเธอออกแต่มันเนี่ยก็ไร้ผลและเพราะอย่างนั้นริกเนี่ยก็เลยตัดสินใจตัดมือของเธอออกเสียงร้องของเธอเนี่ยก็ดังไปถึงแม็กกี้ซึ่งก็ได้พยายามปิดหูโซเฟียไว้เพื่อจะไม่ให้รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นดักลานเห็นความวุ่นวายที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เลยออกมาจากบ้านและก็พยายามจะเข้ามาช่วยโดยการยิงปืนใส่พวกวอลเกอร์เมื่อเห็นอย่างนั้นริกเนี่ยก็บอกให้เขาหยุดยิงเพราะมันจะยิ่งทำให้พวกวอลเกอร์น่ะหันมาสนใจมากกว่านี้แต่ว่าเขากลับไม่ฟังและก็ยังยิงต่อไปและสุดท้ายก็โดนวอลเกอร์เนี่ยเข้ามารุมกัดในตอนนั้นเขาก็ตะโกนเรียกริกเสียงดังเมื่อหันกลับไปมองก็เห็นว่าเขาน่ะถูกยิงเข้าที่ตาด้านขวาริกเนี่ยก็เลยเข้าไปอุ้มลูกชายขึ้นมาและก็บอกให้เขาน่ะใจเย็นลงมิเชลได้ยินเสียงร้องของริกเนี่ยก็เลยหันมาถามว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นแต่ว่าริกเนี่ยกลับไม่ตอบทำได้เพียงแค่อุ้มเขาแล้วก็วิ่งไปที่บ้านของคลอยทันทีเขาใช้เท้าถีบประตูพร้อมกับตะโกนบอกให้เธอเนี่ยเปิดประตูเราไม่นานเธอเนี่ยก็เปิดออกมาพร้อมกับถามว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นแต่ว่าเธอเนี่ยก็ต้องตกใจเมื่อเห็นสภาพของเขาที่อยู่ในอ้อมแขนของเขาตอนที่ 84 คลอยบอกให้ริกเนี่ยพาเขาไปที่เตียงจากนั้นเธอก็เปิดไฟผ่าตัดพร้อมกับบอกว่าไฟเนี่ยมันต้องใช้เสียงซึ่งก็มีความเป็นไปได้ว่ามันจะดึงดูดพวกวอลเกอร์เนี่ยเข้ามาเขาก็เลยขอให้เธอเนี่ยทำทุกอย่างที่ควรทำเพื่อช่วยชีวิตเขาให้ได้ส่วนเขาจะเป็นคนจัดการพวกวอลเกอร์เองว่าแล้วเขาเนี่ยก็เดินออกจากบ้านไปแล้วก็เริ่มโจมตีวอลเกอร์พวกนั้นด้วยความโมโหทางฝั่งแอนเดรียและก็สเปนเซอร์ก็ตัดสินใจจะกลับไปพบเกลนและก็แดนเพราะว่าได้ยินเสียงปืนทั้งคู่เนี่ยต่างก็คิดว่าเสียงปืนที่ว่าเนี่ยมันมาจากสองคนนั้นแต่เมื่อได้พบกันกลับพบว่าเสียงปืนเนี่ยไม่ได้มาจากกลุ่มของพวกเขาเลยแต่ว่าน่าจะมาจากทางหมู่บ้านที่วอลเกอร์เนี่ยบุกอยู่พวกเขาเนี่ยก็เลยตัดสินใจถอยห่างออกจากพวกมันอีกหน่อยเพื่อจะพูดคุยกันว่าจะเอาไงต่อไปดีทางฝั่งของริกกับมิเชลเนี่ยก็ช่วยกันจัดการพวกวอลเกอร์ที่เข้ามาใกล้ระหว่างนั้นเธอเนี่ยก็ถามว่าเขาเป็นยังไงบ้างซึ่งเขาเนี่ยก็บอกแค่ว่าเขาน่ะต้องรอดเท่านั้นแต่ว่าสถานการณ์ของพวกเขาในตอนนี้มันก็ไม่สู้ดีนักเพราะว่าจำนวนวอลเกอร์น่ะมากขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าเขาเนี่ยก็ยังยืนยันจะอยู่ที่นี่และก็ในตอนนั้นชิต้าที่หลบในบ้านก็หันมาเห็นก็เลยบอกให้ฟอร์ดรู้ซึ่งพอเห็นอย่างนั้นริกเนี่ยก็ออกจากบ้านเพื่อจะให้ความช่วยเหลือทันทีโดยที่ไม่ได้ฟังเสียงห้ามของชีต้าเลยและก็เป็นจังหวะเดียวกันที่แอนเดรียเนี่ยเปิดประตูออกมาเห็นซึ่งเขาเนี่ยก็เริ่มจะออกมาเพื่อช่วยริกด้วยจากนั้นคนอื่นที่เหลือที่ซ่อนตัวอยู่เนี่ยก็เริ่มก้าวออกมาโดยการเรียกเกรเบียออกมาด้วยเพราะว่าสถานการณ์แบบนี้จะต้องช่วยเหลือกันพวกเขาเข้าต่อสู้กับฝูงวอลเกอร์อย่างไม่เกรงกลัวถึงแม้จะใช้เวลาอยู่นานเพราะว่าจำนวนที่มากเกินไปแต่ก็ไม่ได้มีใครเลือกจะยอมแพ้เลยในระหว่างต่อสู้กลุ่มของแอนเดรียเนี่ยก็เข้ามาใกล้จนสังเกตเห็นว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นก็เลยหาทางเข้าไปใกล้กว่านี้ไม่นานจากนั้นพวกริกเนี่ยก็สามารถจัดการวอลเกอร์ได้หมดแต่พวกเขาเนี่ยก็รู้ดีว่ามันจะไม่หยุดแค่นี้เพราะยังไงกำแพงเนี่ยก็พังลงมาแล้วริกเนี่ยก็เลยบอกว่าพวกเขาต้องซ่อมกำแพงเพื่อจะอยู่นี่ต่อไป พวกเขาจะเป็นคนช่วยกันจัดการพวก walker และก็สร้างกำแพงขึ้นมาใหม่ จากนั้นก็ทำความสะอาดต่อ เพื่อจะให้มันกลับมาน่าอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าตอนนี้พวกเขาต้องพักก่อน ส่วนทางฝั่งของฟอร์กลับชวนทุกคนไปที่กำแพงเพื่อจะจบเรื่องราวในครั้งนี้ เมื่อไปถึงกำแพงพวกเขาก็ช่วยกันจัดการ walker อย่างสุดกำลัง และก็ในตอนนั้นกลุ่มของแอนเดรียก็ผ่านกำแพงส่วนนั้นเข้ามาได้ และก็ช่วยต่อสู้เช่นเดียวกัน ทางฝั่งของริกก็กลับไปเฝ้าข่าว หลังจากจัดการทุกอย่างเสร็จ เขาเล่ากับข่าวฟังว่าวันนี้เกิดเรื่องอะไรขึ้นบ้าง และเขาดีใจแค่ไหนที่ทุกคนกลับมารวมตัวกัน และก็ต่อสู้ด้วยกัน เขาหวังว่าไม่นานหลังจากนี้โลกใหม่จะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง และเขาก็ตั้งใจว่าจะสร้างโลกที่มันดีกว่านี้กับเขาได้เห็น ดังนั้นเขาจะขอให้เขามีชีวิตอยู่ต่อไป เพื่อจะรอดูสิ่งนั้น ตอนที่ 85 ฟอร์นก็นำทีมชาวบ้านจัดการกับศพพวก walker พวกเขาเลือกจะขนร่างของพวกมันไปรวมตัวกันก่อนจุดไฟเผา แต่ว่าในตอนนั้นเองเกลนก็เห็นว่าเจสที่กลายเป็น walker น่ะยังไม่ตายเลยเรียกฟอร์ดมาดู ฟอร์ดก็เลยบอกให้จัดการก่อนที่ริกจะเข้ามาเห็น แต่เกลนก็บอกว่าเขาทำไม่ได้ สุดท้ายฟอร์ดก็ลงมือเอง ก่อนจะช่วยกันขนย้ายศพไปเผาอีกครั้งหนึ่ง ระหว่างนั้นเกลนก็ถามว่าริกอยู่ไหน ซึ่งเขาเนี่ยก็บอกว่าเฝ้าดูการของเขาอยู่ ทางฝั่งของริกเนี่ยก็นั่งอยู่ข้างเตียงของเขาเป็นเวลา1วันเต็มๆ จนคลอยเนี่ยเข้ามาเห็นแล้วก็บอกเขาเนี่ยกินอะไรบ้าง แต่ว่าเขาเนี่ยก็บอกว่าเขาไม่หิว ซึ่งเธอเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้ แต่ว่าตอนที่เธอจะออกไปเขาเนี่ยก็เรียกเธอไว้พร้อมกับเล่าว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นบ้าง ตั้งแต่เรื่องที่รอนส่งเสียงดังจน walker สังเกตเห็น ไปจนถึงเรื่องที่เขาตัดมือของเจสออก เพื่อต้องการช่วยชีวิตเขาออกมาทั้งๆที่เขาไม่อยากทำแบบนี้เลย แต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่ได้มีทางเลือกพอได้ฟังอย่างนั้นเธอเนี่ยก็ตกใจอย่างบอกไม่ถูก แต่ถึงอย่างนั้นเธอเนี่ยก็เข้าใจสิ่งที่เขาทำอยู่ดี จากนั้นเขาก็ขอร้องให้เธอเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ เพราะว่าเขาไม่ต้องการให้ใครรู้สึกกลัว ซึ่งเธอเนี่ยก็รับปากแล้วก็เดินออกไป ในขณะเดียวกันสเปนเซอร์และก็แอนเดียนั้นก็ยังช่วยกันจัดการกับศพของพวก walker อยู่ ก่อนที่เขาจะชวนเธอไปพักเพราะมันเนี่ยเหลือไม่เยอะแล้ว แต่ว่าเธอเนี่ยกลับถามว่าเขาต้องการอะไรกันแน่ เขาเนี่ยก็เลยถามออกไปว่าเขาจะไปพบเธอคืนนี้ได้ไหม แต่ว่าเธอเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าเธอต้องตัดสินใจยังไง ซึ่งเขาก็เข้าใจดี อีกด้านหนึ่งเกลนที่กลับเข้ามาพักนั้นก็ได้บอกกับแม็กกี้ว่าเขาต้องออกไปอีก แต่ว่าเธอเนี่ยกลับบอกว่าวันนี้เขาเหนื่อยมามากแล้ว และก็ดูเหมือนว่าทุกคนกำลังแยกย้ายกันไปพักผ่อน เขาก็เลยไม่ควรออกไป เขาได้ฟังในสิ่งที่เธอบอก และก็สังเกตเห็นสิ่งที่มันผิดปกติ เลยถามเธอว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น เธอเนี่ยก็เลยบอกว่าเธอมีความสุขดี และพออย่างนั้นเธอเนี่ยก็รู้สึกผิดกับทุกคนที่ต้องตายไป พอได้ยินอย่างนั้นเขาเนี่ยก็กอดเธอไว้เพื่อปลอบใจ ในขณะเดียวกันฟอร์ดก็จัดการอาบน้ำล้างตัวจนเรียบร้อย หลังจากนั้นเขาก็ถามชิต้าว่าเธอเนี่ยเป็นอะไรหรือเปล่า เพราะว่าตั้งแต่ที่เขามาเนี่ยเธอก็มีท่าทีเปลี่ยนไป เธอเนี่ยก็เลยบอกเขาว่าเธอกำลังคิดว่าจะบอกเขาดีไหมว่าเธอรู้ว่าเขาเนี่ยกำลังทำอะไรไม่ดี พอได้ยินแบบนั้นสีหน้าของเขาเนี่ยก็เปลี่ยนไปเช้าวันต่อมาคนในหมู่บ้านก็มาไว้อาลัยกับทุกคนที่ตายไป จากนั้นริกเนี่ยก็ชวนทุกคนที่มีความสำคัญไปที่บ้าน และก็บอกว่าเขารู้ว่าสิ่งที่เขาคิดมันผิด ตอนแรกเขาเนี่ยคิดว่าการออกไปอยู่คนเดียวเนี่ยคงดีกว่า แต่ว่าตอนนี้เขาเข้าใจแล้ว เขาก็เลยมีความคิดที่จะพัฒนาหมู่บ้านนี้เพื่อจะให้มั่นคงมากขึ้น และเพราะอย่างนั้นเขาก็เลยเรียกทุกคนมา เพื่อปรึกษากันว่าอยากจะให้ลดหรือเพิ่มอะไรบ้าง เพื่อทำให้ที่นี่มันน่าอยู่มากขึ้น ซึ่งจากนั้นทุกคนต่างก็เสนอความคิดตัวเองออกไป ซึ่งก็มีบางข้อเสนอที่ได้รับการยอมรับ และบางข้อเสนอเนี่ยก็ถูกปัดตกไป แต่มันเนี่ยก็เกิดจากการตัดสินใจของทุกคน เมื่อได้ข้อสรุปพวกเขาเนี่ยก็แยกย้ายกัน แต่เมื่อฟอร์กลับไปก็เห็นว่าชิต้าเนี่ยกำลังเก็บของออกจากบ้าน เธอบอกว่าเธอรับไม่ได้ที่เขานอกใจเธอ ก็เลยจะไปอยู่กับยูจีนสักพักหนึ่ง จนกว่าจะคิดได้ว่าจะเอาไงต่อไป ซึ่งเขาเนี่ยก็ยอมรับการตัดสินใจของเธอ และก็ยังบอกว่าเขาน่ะคิดมาตลอดว่าเธอน่ะอาจจะเป็นผู้หญิงคนเดียว แต่ว่าตอนนี้เขารู้แล้วว่าเธอไม่ใช่ พอได้ยินอย่างนั้นเธอเนี่ยก็ตะโกนด่าเขาทั้งฝั่งของเรื่องเนี่ยก็ไปหาเขาที่บ้านของคลอย และก็ได้บอกว่าทุกคนเห็นด้วยกับแผนการของเขารวมถึงเรื่องต่างๆอีกมากมาย และก็ในตอนนั้นแอนเดรียเนี่ยก็เดินเข้ามาเพื่อนำอาหารเช้ามาให้ แต่ว่าเขาเนี่ยก็บอกว่าเขายังไม่หิว เธอเนี่ยก็เลยถามเขาว่าเขาน่ะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ซึ่งเขาเนี่ยก็บอกว่าไม่มี และเพราะอย่างนั้นมันยิ่งทำให้เขาน่ะกลัว เพราะทุกวันนี้เขาก็คิดอยู่แล้วว่าเขาน่ะอาจจะจากเขาไปแล้ว แต่ว่าในตอนนั้นเขาเนี่ยก็เริ่มขยับตัวก่อนจะส่งเสียงออกมา แล้วเรื่องราวของเล่มที่ 17 ทั้งหมดก็จบลงโปรดติดตามเล่มต่อไปครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเดอะมูนวันนี้ผมจะมาแจ้งข่าวดีกับเพื่อนๆทุกๆคนเนี่ยได้ฟังกันนะครับ ว่าตอนนี้ช่องอ้วนน้อยซอย 2 ของเรานะครับ ได้เปิดบ้านรับสมาชิกแล้วนะครับ แบบ 35 บาทต่อเดือน ซึ่งเพื่อนๆจะได้กลายเป็นอสูรจันทราข้างแรม ที่ต้องคอยเก็บเกี่ยวประสบการณ์ความโหด ความสยอง เพื่อจะกลายเป็นอสูรจันทราข้างขึ้นในอนาคต อีกทั้งก็ยังมีอีโมจิของตัวละครแสบๆเนี่ยไว้ใช้งานด้วยหากใครที่อยากสัมผัสรสชาติของความโหดแบบจัดเต็ม ไม่มีการตัดเซ็นเซอร์ ไม่มีการเบลออะไรทั้งนั้น รีบๆเข้ามาสมัครเพื่อจะเป็นครอบครัวกับพวกเรานะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมจะได้มีค่ากาแฟ ที่จะได้มีแรงโดฟ และก็ทำผลงานให้กับเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกัน ยังไงก็ขอบคุณที่ support กันมาตลอดด้วยนะครับ